เฮ้ยตรงนู้นทำอะไรกันวะเสียงดังเอะอะโวยวายกันจังเลยวะ
ร้อนชะมัดเลย
เฮ้ยที่นี่แหละ
เขาบอกว่า ไม่รู้อ่ะ ลองไปดู
แล้วมัน
เฮ้ยนั่นมัน
คนเก็บขยะ
ใช่
แล้วทำไมมันใส่สูทวะ
เออ พวกกูตายแน่
หายแล้ว
พวกคุณผ่านแล้วนะครับ ส่วนพวกคุณเชิญกลับบ้านเลยครับ
ทำไมพวกผมสัมภาษณ์กันไม่ผ่าน
อันที่ผมจบมาจากโรงเรียนชื่อดังหน้าตาก็หล่อเกรดก็ดีทำไม
ก็พวกคุณน่าจะรู้สึกกันใจแล้วครับ
คนสัมภาษณ์งานผ่านแล้วพรุ่งนี้เชิญมาทำงานได้เลยครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
คุณหยุดการ ผมใช้โอกาสของคุณในการเก็บขยะในพื้นที่นี้ให้หมด และผมจะพิจารณาคุณเข้าทำงาน
จริงเหรอครับ ขอบคุณมากครับ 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 จะได้งานแล้วเว้ย ขยะเต็มเลยเนี่ย เออ ฟังได้ฟังไหม